อันนี้จิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดเอามาคั่ว สั่งเข้ามา 1 กิโลค่ะ 250 บาทต่อโล เขาคั่วให้เรียบร้อย จิ้งหรีดตามธรรมชาติเด้อนี่ เอามาจากคลีกิ้งศรีสะเกษ คั่วให้เรียบร้อย แซ่บเด้อค่ะนี่ คั่วเรียบร้อย คั่วหมายถึงเอาไส้ออก เอาขี้ออกแล้ว เราก็มาคั่วเองทีนี้ คั่ว หรือไม่ก็ทอดก็ได้ อร่อย น้ำมันนิดหน่อยค่ะ กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมก่อน จิ้งหรีดลงไปเลย อันนี้ก็ 1 กิโลนะคะ ไปโรย ซอสปรุงรส เกลือ คือ ผงปรุงรส เพื่อความ สอง สุกแล้วจิ้งหรีดคั่ว หอมๆ มันๆ แซ่บหลาย